สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงของคู่แข่งมอเตอริ่งนะครับร่วมกับ Isuzu นะครับวันนี้นะครับเราก็จะนำรายละเอียดนะครับเกี่ยวกับขั้นตอนนะฮะในยุค New Normal แบบนี้นะครับวันนี้จะพาคุณผู้ชมมาถึงขั้นตอนการเข้าศูนย์บริการการนัดหมายนะครับและเดี๋ยวนี้การพัฒนาแล้วก็การต้อนรับนะฮะและการตรวจเช็คของศูนย์บริการณปัจจุบันนี้เขาพัฒนากันไปถึงไหนแล้วเดี๋ยวเราไปติดตามกันครับ
คุณเกรียงไกรมีอะไรจะอธิบายลูกค้าไหมครับ
สำหรับรายการเพิ่มเติมนะครับ การตรวจเช็คสภาพทั่วไปนะครับ โดยรวมก็มีนะครับหนึ่งนะครับตรวจสภาพภายในโดยสารนะครับ ตรวจสภาพภายในห้องเครื่องยนต์นะครับ รวมไปถึงนะครับตรวจสภาพของช่วงล่างแล้วก็ระบบเบรกแล้วก็ตรวจสภาพยางนะครับทั้ง4ล้อให้ลูกค้าด้วยนะครับ
ครับ แล้วเขาก็จะเช็คค่าความถ่วงจำเพาะของตัวแบตเตอรี่ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นลูกค้านำรถเข้ามาก็มั่นใจได้ครับว่าเขาใช้เครื่องมือที่มีมาตรฐาน ทีนี้ท่านผู้ชมครับ การที่จะนำรถเข้าตรวจเช็คตามระยะทางนั้น ก็อยากจะเน้นว่าทุกๆ 10,000 กิโลเมตร แล้วก็ใช้ระยะเวลาไม่เกิน 6 เดือนครับ แล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน ค่าใช้จ่ายเบื้องต้นประมาณสัก 1,300 บาท แต่ทางท่านลูกค้านั้นกรณีออกรถใหม่ครับ เราจะมีในส่วนของเว็บแอปพลิเคชันที่อยู่ในสมาร์ทโฟน MY My ISUZU My Isuzu ท่านก็จะมีในส่วนของส่วนลดคูปองอีก 800 บาท ซึ่งจะมาช่วยทำให้ค่าใช้จ่ายของท่านนั้นจ่ายเพียงแค่หลักร้อยบาท แล้วหลังจากนั้นนะครับ การรับประกันงานซ่อมก็จะเกิดตรงนี้ครับว่ารับประกันงานซ่อมก็คือทุกๆ 10,000 กิโลเมตรหรือไม่เกิน 6 เดือนครับ